สวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้พามาชมสูตรโมของช่างนนท์อีกครั้งครับผม มีน้องๆถามมาว่าครั้งก่อนเนี่ย ช่างนนท์ได้โมอะไรไปบ้างกันนี้ตอนที่ผมพาไปทดสอบครับเดี๋ยววันนี้มาถามกัน พี่นนท์เพิ่งโมใหม่ไปเล็กน้อยทำอะไรบ้างครับพี่นนท์
ไอ้ ลูกชายอาจารย์ต้องแยงเสื้อ
อ๋อนี่แยงเรื่องกัน
แยงเสื้อเลย
อ๋อ
แล้วก็ทำไปรอแม่เล็กกันนะ
อันนี้ตำอะไรแบบไม่มั่งหลาด้วยเป็นนั้น
แยง ไอ้
นี่
แยงไอ้ดี
ยังไงดี
แยงไอ้ดีแล้วก็
นี่ยังไงดีครับ
เปิดไอ้เตี้ยนิดนึง
เปิดไอเสียเล็กน้อย
ตัดกระโปรงอะ ตัดกระโปรงตู้
ตัดฟังไอดี
ช่องไหนดีตัดไก่ตีนมันนะ
ครับ
มันจะมีเส้าไอ้ดีว่ากัน ไอ้กันอยู่
ครับ
ตัดเส้านั่นเนาะ แล้วก็แต่ไงมันเป็นเตเปอร์
ครับ
ให้มันไหนนะ ไล่ขึ้น
อ๋อแต่มันนั้นมัน หลายไร่กัน
เวลาเล้งโอ้ มันจะดึงเลย เวลาเราเติมกันเล้งอะ
แล้วก็ อ๋อ
เวลาเรามาดึงอะโอ้ปุ๊บเราใส่กันเล้งอีกทีนึงอะ
ครับ
รอบมาเลย มันจะไม่หล่อรอบ
แล้วก็ ทำ
ไอ้ล้อแม่เล็ก
ล้อแม่เหล็กไปด้วยนะกลึงล้อแม่เหล็ก
กลึงล้อแม่เล็กเรือ สี่เรือ5 ขีด น้ำหนักก็นั้นเรือ5 ขีด
อ๋อก็คือกลึงให้มันเบาลง
กลึงให้มันเท้าให้มันน้ำหนักเท้าไอ้ตัวนั้นนะให้มันน้ำหนักเท้าไอ้ก้องตัดตีน ตัดตีนมันจะเบาไว้
อ๋อครับครับ ก็คือพี่นนท์เคยบอกไว้ว่าสตาร์ทตีนกับสตาร์ทเท้ากับสตาร์ท อิเล็กทรอนิกส์สตาร์ทเนี่ย สตาร์ทเท้ามันจะ
ก็ไม่เหมือนกันนะ
ไหลกว่านะครับ แล้วก็พี่นนท์บอกว่าขยับไฟด้วย ใครขยับไป
ข ยับ ถอยไปมินไอ้มิน
ถอยไปมิลนึงนะครับแล้วก็ ล้อแม่เหล็กกลึงเหลือ5 ขีดลดไป5 ขีด ก็คือ ถ้าน้ำหนักเดิมๆมันเต่าได้พอจำได้ไหม
ไม่ทั้งหมดนั้นน้ำหนักกัน
อาขีดนี่นะอ๋ออาขีดก็
อากีด เรืออากีด500 กรัม
500 กรัม ก็คือให้มันเหลือ500 กรัมครับไปกลึงยังไงก็ได้แล้วมันกลึงปลื้อก็ได้หรือเปล่า
แล้วแต่
แล้วแต่เลย
ความสามารถเอานั้นได้ ทำไปเลย
ครับ แล้วก็โมอะไรไปอีกพี่นนท์
ฟ้าใส่ฟ้าลอยยัน
นี่ครับฝา
ปาดฟ้า
อ๋อนี่ก็คือใส่กันลงเลย
ลูกเดิม ปาดฟ้าใส่หัวลูกเดิม
ปาดฝา แล้วก็ ยังลูกเดิมอยู่ แล้วมันแตกต่าง
ลูกเดิมมาเป็น4 มิล
ซึ่งมันแตกต่างกันพี่นนท์ระหว่างไฟฟ้าเดิมกล้องกิตตันกับ ฟ้าโลเยนนี่
ว่าอันนี้ว่าห้อง ราวิงมันไอ้ราวิงกับรอยเยนนั้นว่ามันจะใช่ว่าตัว
ครับ
หลุดของผมอยู่
อ๋อ ก็คือในเบ้านะ
อ่า
อืม
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเลย
นี่ขอดูเดี๋ยวไปดู ของเยอะของเยอะที่นี่ของเยอะบอกเลย มานี่มาดูครับ อ๋อนี่ปัดอ๋อ ขนาดคนละเรื่องกันเลยนะ
อืม
อ๋อนี่ดูขนาดคนละเรื่องกันจริงครับ แต่ว่าไอ้บ้าวข้างในนี่ต่างกันไหมพี่นนท์
ไม่ไอ้นี่จะเป็นโดมเดียว
อืม
แต่แหละมันจะเป็นสคริปต์แบน
อ๋อเป็น
มันจะเป็นสองจัน
ครับ
อืม
แล้วก็หัว เบ้าหัวเทียนเหมือนว่ามันจะอันนี้จะเอียง
เบาฟ้าจะไม่เหมือนกัน
แล้วก็หัวเทียนเหมือนจะเอียงรีดไหมนะจ๊ะ
ไอ้นี่หัวเตียนมันจะเอียงไง
อ๋อมันจะเอียงขึ้นบนนิดนึงครับ
จุดระเบิด มันจะจุดระเบิดดีว่าหัวเตียนหันตรงไง
อ๋อโอ้นี่สังเกตดูดีๆนี่เห็นไหมมันเอียงแต่อันนี้
อันนี้มันจะตรง
มันตรงดีแล้วดูอ๋อ
อันนี้จะเอียงกันบน
เฮ้ยมันแตกต่างเล็กๆน้อยๆนี่นะถ้าไม่สังเกตไม่รู้เลยนะ
เออ
ไม่ต้องอาศัยคนที่เล่นจริงๆแล้วก็อยู่ในยุคนั้นนะยุคทีโม ล่าสุดพี่นนท์ไปวิ่งบายพาสมาเท่าไหร่พี่นนท์
ลอยประมาณ105
150
ไม่ลงไม่โลกไม่เลยวะ
โอ้โห150ไม่เดิมเนี่ยผมว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ150 นี่
ไม่มอบอ่ะ
หนังกับธรรมดานี่นะ
หนังกับธรรมดาเนี่ย
ลองคิดดูทุกคน150มีน้องๆหลายคนมาถามสูตรโมนี่ก็เป็นสูตรโมแบบ เป็นอะไรเป็นขั้นเริ่มต้นนะพี่นะ
ไม่ต้องทำอะไรมาไม่ทำไอ้ตัดเส้านั้นเมื่อที่ผมว่านั่นอย่างเดียวพอ
ครับ ก็คือทำเล็กน้อยครับนี่คือสเต็ปเริ่มต้นนะไม่ต้องทำอะไรมากพี่นนท์บอกว่า เล็กๆน้อยๆก็วิ่งดีมากนะครับ แล้วก็
ผีเสื้อมันจะมีอันนี้เมื่อว่าเป็นป้อปะเนี่ยเดี๋ยว
ครับ มี ต่อสูตรด้วยต่อสูตรดัง
เนี่ยเหมือน ไอ้ตรงนี้จะมีช่อพอไดดีใช่ไหม
ครับ
มันจะมีไอ้นี้ตรงนี้จะเป็นรูอยู่ แล้วจะมีครอบตรงนี้ฮิตนึง
อ๋อ ครับ
ไอ้มันจะเป็นแบบนี้ตรงนี้มีรู เราตัดไอ้ตรงนี้
อ๋อตัดออกเลย
ตัดให้มันเป็นเมืองของเด็ดได้ไหม
ครับครับเกินครับครับ
ตัดให้มันเป็นเมืองของเด็ดนะ
อ๋อ
มันจะมีไอ้นี้กันอยู่
ครับครับมันจะมี
เราตัดออกเนี่ย
เหมือนเป็นหน้าต่างกันนะ
ตัดออกเนี่ยตัดให้มันเป็นช่องเดียว
อืม ครับผม
ให้มันเป็นอันเดียวกัน แล้วเมื่อกี้นี้มาได้ไงตรงนี้มันจะเป็นครอบแบบนี้
อืม ครับ
เราก็เจียมันเป็นเตเปอร์
อืม
ให้มันเลียวน้ำมันมันจะแบบนี้
โอ
ไอเนี้ย ของเนื้อมันคือมาได้พอลูกรูมันไอคอเวียงมันตีน้ำมันขึ้นใช่ไหม
้ ครับ
พอตีน้ำมันขึ้นปุ๊บ มาชนนะ
อ่า
ทำไมสะดวก
คือตรงนี้ทำให้ขึ้นฟึบไปเลย
ไม่ต้องไปเปิดตรงนี้เพิ่มไหม
ครับ
ไม่ต้องไปขยายเพิ่มเลยขยายเพิ่มมันยิงนั่นเลย เกลาให้มันเลียบก็ได้
ครับ
เกลาให้มันเลียบนะอย่างเดียวพอ ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องบางคนก็ไป เปิดเพิ่ม
ครับ
ถ้าลูกใหญ่ผมไม่นั้นนะผมไม่เที่ยงนะ
ครับครับแต่ว่าถ้าลูกเดิมก็คือแค่นั้นพอ
ลูกเดิมทำแค่นั้นนะทำเราเกลาไว้มันเลียบพอไม่ต้องไปถึงขนาดว่าไปยกเพิ่มยกอะไรพวกนี้เพิ่มไม่ต้อง
ครับผม
รวยเสียก็มาถึงเปิดนิดเดียวนี่
ตึกรวยเจ้นี่เปิด ก็เรียกว่าเปิดหรือว่าเปิดรอเปิดยอกกัน
เปิดลงล้างไง
เปิดลงหลังใช่ไหม
แต่เปิดขึ้นบนนั้นมาถึงสำหรับลูกแบบไอ้ใหญ่ขึ้นนะ
อ๋อแต่เปิดลงหลังนี่คือ ลง
มาไม่ต้องเปิดนั่นก็ได้เราขยายค้างเราก็ได้ขยายค้างเราได้กำลัง
อ๋อสายกว่าอ๋อ
ขยายบนล้างกันมันได้ทก
ได้ทอก ขยายสายกว่าได้
ได้กำลังมัน
ซึ่งพอฟัง
นิดเดียวอย่าไปเปิดมาเปิดปากเพียน
ไอเดีย ครับ อันนี้คือสเต็ปเดิมอะวิ่
ลูกเดิม
งแบบชิวๆวิ่งชิวๆ ก็สู้กับพวกร
ไม่ใช่เอาแรงไงนี่ก็เรียกว่าเอาเราขับสนุกอะ
ถ เอาแบบประมาณกับสนุกครับก็ถือว่าไปไล่กับหัวฉีดเดี๋ยวนี้ได้ครับหัวฉีด110
นี่ เอาคันนี้ไปขับเลย
อ๋อกันนี่
เปิดตูดเหมือนกัน แต่ว่านี่ลูก200
อุ้ย
เนี่ยลองเอาขับไปเลย
ลูก200ก็สรุปว่า คันนี้ก็คือสเต็ป ที่พี่นนท์บอกก็คือสรุปให้ฟังว่าเป็นเสื้อ เป็นฝาของ สวิงนะครับหรือว่าโรเยิลแล้วก็ลูกเป็นลูกเดิม
ไม่ ว่านะ ของสวิงกับโรยัล ส่งเหมือนกันนะแต่ของสวิงกัน
ครับ
หัวเทียนจะเอียง
อ๋อ
แล้วก็เบาหัวเทียนจะไอเบาฝ้าจะไม่เหมือนกัน
ครับอ๋อนี่
เบาของโรยัลนั้นมันจะเหมือนเบาวันนี้
ครับครับครับ
เบามันจะเป็นลุ่มเดียววันนี้
อืม
แต่ว่าฝ้ามันจะเย้ย หัวเทียนตรงแต่ถ้าว่าเป็นสวิงกันสวิงหัวเทียนเอียง
สวิงคือ อ๋ออันนี้คือสวิง
นี่สวิง
โอเค ก็เป็นฝาสวิงนะครับแล้วก็มี กลึง ล้างล้อแม่เหล็กด้านในนี้นะฮะ ให้เหลือน้ำหนักประมาณ500กรัม500 กรัมหรือว่า5ขีดประมาณนั้นนะครับแล้วก็ แต่งไอเสีย ขยายไอเสียด้านข้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ตัด ตัวตีนเสื้อที่พี่นนท์บอกก็ถ้าตัดยังไงก็ไปดูของเด็ดแล้วกันนะครับตอนของเด็ดมาดูจะเห็นภาพเลยว่าตัดให้เหมือนของเด็ดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ไอดีอ่ะพี่นนท์ไอดีเปิดไหม
เราไอ้เลียบ
ไอดีเหลาให้เรียบก็พอแค่นั้นก็ สบายสบายแล้ว
ลบให้มันในนั้นให้มันเลียบ มันจะมาเป็นกูกล้าเป็นเนื้อมีเนียมกูกล้าอยู่
ก็คือคัดไอ้เมื่อในเวลแบบนี้นะ
กัดให้มันเรียบเรียบ
คัดให้มันเรียบเรียบครับเรียบเรียบ
เนี่ยกัดให้มันเรียบมันแบบนี้ มันจะเป็นตอนแรกมันจะคูคล้าเหมือนแบบนี้เนื้อมันจะเป็นแบบนี้
โอเคครับ ครับ
เรากัดให้มันเรียบให้มันแบบนี้
ให้มันเรียบเงาวาวนั่นแค่นั้นเองนะครับ
ไม่ต้องนึ่งกับแวว อย่าไปคัดเงาไอเดียถ้าคัดเงานั่นมันเป็นยศ
ก็คือคัดไอ
มัก จูนยะ
เวลเยอะๆนี่นะ
ถ้าคัดไอแววนะคุณต้องใส่ลูกสูบเย้ยกำลังอัดมา
ครับ
ถ้าเรา ลูกสูบเล็กกัน ลูกสูบเล็กไอดีอย่าไปคัด จองไอเสียได้แวว
ครับ
ให้มันขายเสียไว้เร็วที่สุด ไอเดียอย่าไปคัด แต่ถ้าว่าลูกสูบใหญ่กันคัดไอแววได้ไม่ปื้อเพราะว่ากำลังอัดมันมา
ครับ
แต่ถ้ารถลูกเล็กกันกำลังอัดน้อยนะอย่าไปคัดอย่าไปคัดให้มันแววน้ำมันจะเป็นยศ
ครับอันนี้เสียงเปลี่ยนไปไหม พอทำเล็กๆน้อยๆแล้ว
ไอ้นี่ต้องยอมมองมือ
โอ้โห เฮ้ยดังโอดเบ้าก่อน เฮ้ยดังโอดเบ้าก่อน เจาะหม้อกรองเล็กน้อยครับเสียงโหดมาก
จอไม่น้อย10 กว่ารู้
10 ลู อันนี้ก็ต้องมีสูตรกันใช่ไหมจอหม้อกรองนี่พี่นนท์
เนี่ย
ก็คือเจาะ
อันนี้ จอของนี่แบบนึง
อันนี้จอบันเบอร์
อันนี้จอเสียงเงี้ยไหม
อ๋อนี่ดังเล็กน้อยครับ นี่ครับสองคันอันนี้ท่อเดิมว่าอะไรไม่นี่พี่นนท์นี่
ป้าเลย
ท่อผ่าฟังเสียงดูครับ คันนี้ก็สูตร เหมือนกันครับสูตรสเต็ปเดียวกันครับ
เหมือนกันแต่ว่าไอ้นี่ลูกตัวต้องลอย
อันนี้ลูกสูบเบอร์200ครับเบอร์200
ไอ้ปาดว่ามินถึง
ปาดฝาไป1 มิลครึ่งครับ
ปาดว่าแต่ว่าความเบา เพราะว่าลูกมันใหญ่ขึ้นนะเราต้องความเบาให้มันใหญ่ตามลูก
ครับ
ถ้าว่าเราไม่ความเบานะ มันจะมีปัญหาความร้อน
ครับอ๋อ
เวลาเราปลายลูกมันจะแห้ง
ครับ
กำลังอัดมันมากัน
ครับ
กำลังอัดมาปุ๊บมาลูกเองลูกติด นั่นแหละที่ว่าเขาทำแล้วลูกอะไร
ลูกจะติดนะ
ลูกติดง่ายเลยแบบนั้น
อ๋อก็พอตำลูกไงแต่ว่าไม่ควักเบา
ไม่ควัก ควักไม่ตามลูกสู้ไป
เบาเสื้อ ครับ
แต่นี้ไม่ได้นะ เบาแย่กว่าลูกกันยังไม่ค่อยปื้อเลยแต่อย่าให้เล็กว่าถ้าจะเล็กว่ามีโอกาสความร้อนสะสมเยอะ
ครับ อ๋อ ครับ เอาแล้วนี่ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะใครจะเอาไปทำเดี๋ยวก็
ไอ้นี่ก็รีดเดิมคาบูเดิม
อันนู้นก็
คาบูเดิม
ดีเดิมกับบูเดิมเหมือนกัน
รีดเดิมคาบูเดิมไม่ได้เปลี่ยนได้แผ่นมันมีแผ่นคาร์บอนค่ายกันนะ
อ๋อ
แต่นี่ได้เป็นแผ่นไฟเบอร์
ครับ
แผ่นของไอ้สวิงอะ สวิงจะเป็นแผ่นไฟเบอร์
ท่อเดิมนี่ผมว่าก็ดังดีนะเดี๋ยวลองไปขับดูครับ ขอบคุณพี่นนท์มากครับตอนนี้เดี๋ยวลองไปขับดูดีกว่านะครับสูตรยังไงเดี๋ยวไปกรอฟังเอากันแล้วกันนะครับหรือไม่เดี๋ยวอาจจะพิมพ์มาให้ก็ได้
รีเบล 500 วิ่งอยู่104คันนี้นำหน้านะ
อ๋อเนอะ โอ้ย
ไปลองไปพัดวันนั้นของผม
ส่องกันเลยไป
น่าไปต้องกันวันนั้น
เดี๋ยวว่างๆลองไป ผมมันเลยผมว่า ผมว่าถ้าไปวิ่งกลางคืนน่าจะบ้านจริงๆ แต่ว่าไม่รู้กลางคืนบางทีผมวิ่งแกล็บเลย
รีเบลของไหนว่าวิ่งอยู่103ว่าแก104นี่นำหน้า
โอ้ย อันนั้น
ขึ้นยาปุ๊
โอ้โห
เล็ก ตัดเท้านะตัดเท้าจะแรงว่าตัดมือ
ครับ
แต่มือเครื่องบล็อกเนียน
ครับ
ตาใครเอาความแรงนะซื้อตัดเท้า
ตาเดียววะ
อย่าไปซื้อตัดมือเพราะว่าถ้าซื้อตัดมือนะคุณจะทำให้มันแรงเท้าตัดเท้ามันเหนื่อย
ครับ อ๋อ
เหนื่อยจริง นี่ คิดว่าเขาผมโมตอนนี้โมมากว่านะแต่คันนี้วิ่งดีว่า แต่ว่าของผมมันได้ปลายมันจะไล่เรื่อยๆถ้าขับทางไกลนุก
ครับ
ไอเนียนขึ้นโหด
ขึ้นตามมือเลย
ลองขับเลย
เดี๋ยวไปลองขับดูครับ เดี๋ยว ก็ โอเคเดี๋ยวไปลองขับดูดีกว่านะครับสูตรเดี๋ยวไปกรอฟัง เอาเองก็แล้วกันหรือเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะพิมพ์ให้ก็ได้นะใต้คลิปไม่รู้ว่าจะพิมพ์หมดหรือเปล่าจำหมดหรือเปล่า
แต่ว่า
โอเค
ไอ้นั่นไอ้ น้ำมันต้อง ครับนานๆก่อนนะเพราะว่าไม่ได้ขี่หลายวันนะมันนานจะมีน้ำมันค้างแล้วพวกนี้ มันจะหลายๆอาจจะวูบ
อ๋อลากไอ้ลากเบาบางก่อน
ได้
โอเคนั่นเลยว่าถ้าตึนชวนไปบายพาสสักกลางคืนสักที่แบบนั้นผมว่ากันได้บอกว่ากลางคืนป้านว่านะ
กลางคืนบ้านว่าแต่ว่าช่วงนี้นะ ไม่น่าไปแต่ไปตำรวจ นั่นเลย
ไอ้โควิดอะนะ
เมื่อกี้ตรวจแล้ววันนี้คือนั้นไปก็ตำรวจยิงตำรวจเดี๋ยวนั้น
<laughs> จริงอ่ะ ก็คิดว่าเด็กเว้นไม่จ่อยบอกเลยเอ้ยบอกคุณเก้เป็นกันแล้วนะ
กันมือ